สวัสดีค่ะสวนตั้งสินนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะทยอยแพ็คต้นกล้าเมล็ดนะคะ รวมทั้งผลและก็เมล็ดจัดส่งให้คุณลูกค้านะคะ ต้นกล้าด้านหน้าที่ทุกท่านเห็นนี้นะคะ ฟอร์มสวยมากๆ ต้นแข็งแรงนะคะ ใช้ถุงยาวหมดปัญหารากขด อายุเขาอยู่ที่ประมาณหนึ่งปีนิดๆนะคะ ไซส์นี้จัดโปรโมชั่นเลยค่ะ ปกติ สามร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้นะคะ จัดโปรเหลือเพียง สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ปลูกได้ทันทีเลยนะคะ จะมีความแข็งแรงทนแดดทนสภาพอากาศได้แล้วนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ต้นแรกเลยค่ะ ขนาด ห้าสิบถึงหกสิบ เซนนะคะ ตอนนี้นะคะก็จัดโปรโมชั่นนะคะ ปกติต้นละ สามร้อย ตอนนี้เหลือเพียง สองร้อย บาทนะคะ เป็นไซส์ที่สามารถลงดินพร้อมปลูกเช่นเดียวกันค่ะ ด้านหน้านี้นะคะ ต้นเล็กๆนะคะ น้องเล็กสุดเลยค่ะ ต้นละ สี่สิบ บาทนะคะ อายุ สองถึงสาม เดือนนะคะ ไซส์นี้ต้องอนุบาลไว้ก่อนนะคะ น้องยังเล็กค่ะ ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นผลเมล็ดนะคะ ทางเรามีจำหน่ายทุกวันเลยค่ะ รสชาติผลจะหวานมันอร่อยนะคะ กลิ่นไทยๆเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ จำหน่ายอยู่ผลละ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งผลจะมี ห้าถึงแปด เมล็ดนะคะ ซึ่งราคาผลนี้เราจะกำหนดตามราคาเมล็ดนะคะ เมล็ดสดนะคะ ตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นเม็ดละ สิบสอง บาท อันนี้ต้องไปบ่มก่อนนะคะ แต่ว่าทางสวนเราจะมีวิธีการบ่มให้ค่ะส่วนเมล็ดรากงอกที่มีรากแก้วออกมาแล้วนะคะ ได้รับสามารถลงถุงปลูกได้เลยนะคะ รากก็จะมีความแข็งแรงนะคะ ทางสวนก็มีวิธีการลงถุงให้นะคะ หรือว่าวิธีการปลูกให้ด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ ยอดครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นนะคะ เราก็จะแถมเมล็ดงอกสวยๆพร้อมปลูกให้อีก สิบ เมล็ดเลยค่ะ ต้นกล้าที่เมื่อกี้แจ้งนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นซื้อ สิบ ต้นนะคะ แถม หนึ่ง ต้น ซื้อ ห้าสิบ ต้นขึ้นนะคะ จะเป็นโปร สิบ แถม สอง นะคะ ส่วนราคาส่งเราก็มีจำหน่ายนะคะ ทุกไซส์เลยค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ สนใจเพิ่มพื้นที่สีเขียว หรือว่าหาต้นไม้ไปลงปลูกที่ทนลมพายุได้ดีนะคะ แล้วก็เขียวทั้งปีแทบจะไม่ต้องกวาดใบมากนะคะ แถมมีลูกอร่อยอร่อยให้ทานด้วยนะคะ ที่สำคัญปลายทางยังมีเนื้อไม้ที่สวยมากๆนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็ง ขอแนะนำต้นมะริดพันธุ์ไทยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เป็นไม้ที่ให้ประโยชน์หลากหลายและดูแลง่ายนะคะ ทางสวนเรานะคะก็จะมีเบอร์ติดต่อนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า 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 หนึ่ง หก ห้า หก หรือจะติดต่อทางเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อต้นมะริดสวนตั้งสินได้นะคะ ทางสวนเรานะคะ เป็นสวนเปิดบริการให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้ามาชมสวนนะคะ และมีผลมะลิสุกให้ชิมฟรีทุกวันไม่อั้นเลยค่ะ พิกัดสวนนะคะจะอยู่ที่หมู่ สิบเอ็ด นะคะ ซอยลังสังกะสี สิบเอ็ด ตำบลคลองจินดา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะคะ ทางเราก็จะมีบรรยากาศของต้นมะริดพันธุ์ไทยนะคะ ตั้งแต่ต้น อ่าเข้าสามปีถึงแปดปีเลยนะคะ ให้ชมค่ะถึงการเจริญเติบโตและความสวยงามความร่มรื่นนะคะ และจะมีเนื้อไม้จริงของต้นมะริดพันธุ์ไทยให้ชมด้วยค่ะ เป็นไม้ที่ลวดลายสวยเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถแวะมาเที่ยวชมได้ทุกวันเลยนะคะ ทางเรานะคะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเลยค่ะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ต้อนรับทุกท่านไว้มาเที่ยวกันนะคะ สวัสดีค่ะ